สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
กันเนอร์นะครับ
ไนซ์นะครับผม
ครับผมพวกเราสองคนนะครับเป็นนักแสดงจากซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
ครับ
เออได้เป็นใครบ้างคะเรื่องนี้
กันเนอร์เล่นเป็นทันครับเป็นนักมวยดาวเด่นของค่ายนี้ครับ
ครับก็ไนซ์นะครับรับบทเป็นคีนครับก็เป็นโปรโมเตอร์ของค่ายเพชรศักดิ์ครับผม
เออ character แต่ละคนเป็นยังไงอะ
character ของทันจะเป็นคนที่ดูเข้าถึงยากครับในช่วงแรก ๆ แต่ว่าถ้าใครได้ติดตามดูช่วงหลังๆ ก็คือตอนนี้ดำเนินมาจนถึง EP ที่ 7 แล้วนะครับ ก็ทันได้เจอคนคนหนึ่งนะครับ ก็คือคีนเนี่ยที่เข้ามาทลายกำแพงหัวใจของทันเนี่ยก็ทำให้ทันเขาเป็นคนที่ดูอ่อนโยนมากขึ้นครับ
เออ
เออ
ต้องเป็นเขาเท่านั้นเหรอ
ใช่ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะไม่เป็นแบบนี้
อื
เป็นแบบนี้คือแบบไหนคะ
ม
เป็นแบบที่ดีกว่าแบบเดิมไงครับเออ
เออ
เป็นคนที่ดีเพื่อเธอ มันดูละครกัน
ทำไมอะคะ
ครับคีนนะครับก็ character เป็นคนสู้คนครับแล้วก็กล้าได้กล้าเสียไม่กลัวคนครับแล้วก็เป็นคนปากจัด <laughs> ก็แบบเราเห็นช่วงแรกๆก็คือคิงเขาจะมีความสู้ชีวิตครับเพราะว่าเขาเจอแบบปัญหากับชีวิตต่างๆมากมายจนมันได้มาเจอกับทันแล้วก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองมากขึ้นจากคนที่เป็นแบบว่าคนพูดไม่คิดอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเป็นคนแบบคิดก่อนพูดอะไรเงี้ยครับอืมใช่ครับ
คิดถึงเขาตลอดตอนจะพูดอะไร
ใช่ครับ
ตอนอีมันชั้นแรกตอนที่เจอเขาเขาหล่อไหม
ก็รอนะครับอยู่ๆเขาก็วิ่งเข้ามาช่วยเราจากแบบว่าพวกนักเลงอะไรเงี้ยอืม
แบบว่า ตกหลุมรักแต่ซีนแรกเลยปะ
ใช่แบบว่าโอ้โหนี่มันพระเอกตามทีวีเลยนี่นา <laughs> กระโดดวิ่งเข้ามาช่วยอ่ะเออมีความละครอยู่นิดนึง
อืมอ่ะค่ะแล้วแบบว่าเรามีการทำการบ้านยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ครับเอ่อจริงๆกันกับพี่ไนท์ก็จะทำการบ้านแตกต่างกันไปครับ เพราะว่าด้วย
อืม
character ที่มันแตกต่างกันนะครับอย่างเช่นกันเองเนี่ยก็จะต้องทำการบ้านในเรื่องของทาง
ครับ
action แล้วก็ทางการแสดงสีหน้าแล้วก็อารมณ์ เนื่องจากทันเขาเป็นคนที่เอ่อพูดน้อย แต่ว่าต่อยหนักใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคำพูดเนี่ยมันก็จะไม่ได้ออกมาแบบเยอะมากเหมือนกับของคีนใช่ไหมครับ ดังนั้นน่ะการแสดงสีหน้าอารมณ์เนี่ยจะต้องชัดเจน แล้วก็ทำให้คนดูเห็นว่าเรารู้สึกยังไงจริง ๆ ครับผมส่วนเรื่องแอคชั่นก็เป็นเรื่องปกติครับที่อ่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับนักมวยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแอคชั่นมันก็จะมีหลากหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นบนสังเวียนมวยหรือว่าข้างนอกที่ต้องต่อยกับนักเลงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวิธีการจำแอคชั่นของแต่ละบริบทเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ครับ
อืม
รวมถึง action ในออฟฟิศในห้องนอน
อืมอันนั้นเรียกว่า
อะไรอย่างนี้
love scene หรือเปล่าครับ
ไม่น่าใช่แอคชั่นนะ
มันก็ action อยู่นะ
ก็แอคชั่นอยู่แต่รู้สึกว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่เพราะว่าเรา sync กันครับ
เออ ครับ
เออ แล้วไหนล่ะคะ
ครับของผมก็มีความช่วงแรกๆก็แบบมีความงงใน character เหมือนกัน เพราะว่าคือผมอ่านนิยายมาก่อน แล้วก็ในนิยายเนี่ยคีนจะมีความน่ารักแบบว่าความสู้ชีวิตอะอาจจะน้อยหรือว่าความแบบมุ่งมานะอะไรเงี้ยครับอืมก็เลยแบบสับสนแต่ว่าแบบพอเวิร์กช็อปเรื่อยๆอะครับครูเขาก็บอกว่าเออแบบ ลองคิดว่าเป็นไนท์ในเวอร์ชั่นที่แย่กว่านี้ หรือแบบเป็นทำหามากกว่านี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเข้าใจ character มากขึ้น แล้วก็ของผมเนี่ยจะหนักใน part ดราม่าคือเชื่อแรกมันก็ยากนะครับสำหรับแบบว่า scene แบบว่าต้องร้องไห้หนักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนตอน pilot อะครับครูเขาก็บอกเทคนิคแล้วก็แบบวิธีการแบบว่าสั่งน้ำตา <laughs> แบบว่า หลังจากนั้นมันก็เหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างแบบว่า เราก็สามารถทำได้แบบง่ายๆ แค่แบบใส่ story คีนเข้ามาอะไรเงี้ยอืมครับ ก็ของผมจะหนักใน part ดราม่ามากกว่าอืมครับผม
แล้วตอนนี้ปลดล็อกกันหรือยังคะ
อันนะครับ
ตอนนี้ปลดล็อกกันหรือยัง
ปลดล็อกแล
โอ้
้
ปลดล็อกมานานมากแล้วครับผม
ว ปลดล็อกกันตั้งนานแล้ว
อืม ใช่ปลดล็อกตั้งแต่ EP ต้นๆตั้งแต่ EP สามซึ่งกันคิดว่าเรื่อง
เออ
Knock Out เนี่ย เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เอ่อคู่พระนายนะครับ เหมือนรักกันไวมาก
อืม
เคยเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ที่บอกว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
อื
เออ
ม
คือกันกันคิดว่าสำหรับทันกับคีนเนี่ย มันก็คงจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกัน
อืมใช่
อืม เพราะว่าเหมือนเขาก็เจอคนมาเยอะพอสมควรนะครับทั้งตัวทันแล้วก็คีน
อืม
แต่ว่าพอมาเจอคนคนนี้มันทำให้ทันเองปลดล็อก อืม ความรู้สึกภายในใจแล้วก็คีนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะอยากทำความรู้จักกับทันมากขึ้น
อืม ใช่ครับ
จริงๆ คุณก็แบบปลดล็อกกันภายในแบบครึ่ง EP เลยด้วยซ้ำ
ใช
เพราะตอน EP สามเราจำได้ว่าคุณยังไอ้นี่กันอยู่เลย
่
อ่า
เสน่ห์มันเย้ายวนครับ
เออ
เสน่ห์ส่วนไหนของเขาคะ
อืม ก็เห็นทุกส่วนแล้วนะครับ
ส่วนไหนที่มันเป็นเสน่ห์
โอ้ย
เอ้ย ได้เหรอ
ได้เอานี้เลยเหรอ
อืม
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาทุกส่วนไม่เน้นส่วนไหนเลย มีส่วนไหนที่เป็นพิเศษไหมที่ชอบมองอะไรเงี้ยทำให้เราตกหลุมรักได้ตลอดเวลา
หลายส่วนครับ อืมแต่จริงๆรู้สึกว่า
อืม อะไร
ก็ก็รวม
ต้องทางนี้
เออ
ต้องทางนี้
เดียว
ไม่ได้นะ
ๆรวมๆครับรวมๆดีกว่า
เออ อื
เขาน่ารักอะเนาะ
ม
ใช่
เออยิ้มก็น่ารักตาก็สวย
เอ้ยเขา
เขินไปแล้ว
ตายแล้ว
ชงให้ด้วย
เปล่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่คุณกันเนอร์นั่นแหละ
กินแก้ว
คุณอะแสดงออกชัดมากค่ะ
หรออันอันนี้ไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะครับ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
คือมันเป็นไปตามธรรมชาติ
เป็นธรรมชา ติ
แบบไม่ไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยนะ
อืม
ไม่มีพิรุธเลย
ครับ
เอ
ธรรมชาติสุด
อืม
รบกวนแฟนคลับแบบซูมเข้าไปในตากันเนอร์อาจจะเห็นไหนที่อยู่ตรงนี้
ๆโอ้ย
ใช่
เลยเหรอ
หัวใจหัวใจมีอยู่สี่ห้องครับแต่ว่าตอนนี้ทุบทุกห้องละให้เป็นห้องเดียวแล้วให้พี่ไนท์นอนอยู่ในนั้น
เออ เออ พูดดีพูดดี
เลิกเลิกเลิกไปค่ะ
จบแล้วครับ จบแล้วครับ
แสดงว่าเป็นคนใจแคบเหมือนกันเนาะอยู่ได้แค่คนเดียว
เออ
อืมใช่
อืมแล้วพี่ไนท์อะคะ
เออแล้วนายล่ะหัวใจมีสี่ห้อง
ครับ ครับถือว่า
ไม่มีหัวใจแล้วเพราะให้เขาไปหมดแล้ว
เออ
เออ
ผมไม่ต้องพูดอะไรเลยทุกคนพูดแทนผมแค่รอ react อย่างเดียวพอ
เออ
เออกระซิบมากระซิบมาหรือว่าเขียนข้างหลังมาก็ได้
เราอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่บอกบทให้
โอเค ได้
เออเออตอนนี้พี่เริ่มงงแล้วอ่ะไหนๆก็เปิดใจให้กันมาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องมีเรื่องราวหลังกล้องหลังกลองบ้างหลังกองบ้าง
ครับ อืม ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม อยากใส่ใจบ้าง
อืม
โหมันมันมีเยอะมาก
คุณจะเลือกเล่าแค่แบบ เรื่องของคู่คุณก็ได้ หรือคุณจะเล่าเรื่องชาวบ้านอื่นๆก็ได้
อ๋อ
อื
ตอนอยู่กับพี่ไนท์ก็ขอเล่าเรื่องพี่ไนท์ดีกว่าเป็นการแบบนินทาแบบเผาคน
ม อ่า ได้ ให้กันเนอร์เริ่มก่อน
เออครับก็
จะได้รู้ไงต้องพูดอะไรต่อ
อุ๊ยแสดงว่าเรื่องเยอะ
เอาเอาแอบเมาเมาดีกว่าเพราะว่าจริงๆกันชอบแกล้งคนอื่นไปเยอะ
อ่าอ่า อ
อืมแล้วก็จะแกล้งพี่ไนท์หนักหน่อย
ืม เออ
ครับเอ่อเวลาที่อยู่ในกองอะไรเงี้ยเวลาพักกล้องหรือว่าแบบพักเที่ยงอะไรเงี้ยครับอืมกันก็ชอบแกล้งคนอื่นไปเรื่อยแหละแล้วก็บางทีเออมือมันเปื้อนหรือว่ามือมันเลอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
หรือบางทีมือไม่ได้เลอะแต่ว่าอยากแกล้งเขาก็ให้เขาป้อนอะไรเงี้ยอืม
เออ
เขาก็เขาก็ป้อนนะอืม
แล้วเรารู้ไหมว่าเขาแกล้ง
ไม่รู้ แต่ไม่คือเวลาเขาจะให้ป้อนอ่ะ คือเห็นมือเขาเลยจริงๆอะไรเงี้ยแบบว่าหลังซ้อมมวยอะไรเงี้ยเออเราก็แบบกำลังกินอยู่อะไรเงี้ยอืมแล้วเขาก็บอกว่า
แสดงว่าเราก็ไปเฝ้าเขาตอนซ้อมมวยด้วยเหรอคะ
หมายถึงว่าตอนใน
ตอน
ใช่ครับก็แบบไปดูคือผมอ่ะเป็นคนที่ชอบตะลอนในกองมากอะไรเงี้ยแบบว่าเออแบบใครถ่ายอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบไปหน้าเซตไปเดินดูอะไรเงี้ยอืมแล้วก็แบบเห็นเขาซ้อมคิวบูหนักมากอะไรเงี้ยเราก็แบบคอยอยู่ห่างให้กำลังใจใช่
แต่ว่าไม่มีซีนเราเราก็ไปเนาะ
ครับ ใช่
ถ้ามีซีนเขาเราก็ไป
ผมก็ไปคือผมไปทุกซีนคืออยากมีส่วนร่วมทุกทุกฉากอะเออแบบว่าไปดูเออ
อยากไปเป็นกำลังใจให้เขาอะไรอย่าง
อืม
ใช
นี้
ครั่บเขาเขาทำหน้าที่ของ
ใช่ครับ
partner ได้ดีสุดๆเลยครับ
เออเออ
ภูมิใจไหมภูมิใจไหมได้ partner ที่ดีขนาดนี้
ยิ่งกว่าภูมิใจอีกครับ
โอ้โห
อยากจะนำเสนอว่าอยากให้ทุกคนมี partner ดีๆแบบนี้ครับ
โอ้โหวันนี้กินอะไรเดี๋ยวเลี้ยงเลย วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยงเลยพูดพูดจาดีเป็นพิเศษ
จริงปะ
เออ ได้ได้
แล้วเรามีแบบว่าแบบเอะใจบ้างไหมแบบว่าทำไมเขาชอบแกล้งเราอะไรอย่างงี้ไหมทำไมถึงชอบแกล้งกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็
หรือเราชอบให้เขาแกล้ง
คือผมอะเป็นคนชอบให้เขาแกล้งมากกว่า <laughs> แบบว่ามันสนุกดีอะไรเงี้ยแบบอยากรู้ว่าวันนี้เขาจะแกล้งอะไร แต่ว่า
เอาแสดงว่าคุณก็รู้สิว่าเขาแกล้ง
รู้แต่ก็ยอมให้แกล้งไง
เออ
ไม่แต่ว่าบางทีผมก็แกล้งเขานะแบบว่า คือในโทรศัพท์เครื่องเก่าผมอะมีรูปเขาหลับเยอะมาก คือเขาไม่รู้เลยว่าผมมีเยอะมาก
เฮ้ย
ปล่อยไหมล่ะปล่อยไหมล่ะปล่อย
อันนี้ตอนนี้รู้แล้ว มีแบบจะปล่อยให้แฟนๆได้ดูไหมคะ
เออปล่อยให้แฟนได้เห็นไหม
รอให้จบก่อนแล้วค่อยปล่อยดีกว่า
อุ้ย
เออ เพราะว่ามันเยอะมาก
ทำไมเราชอบดูเวลาเขาหลับนะคะหรือว่ายังไง
น่ากลัวจัง
ไม่แบบ คือเวลากันเนอร์หลับอะเขาเหมือนอมยิ้มตลอดเวลา
มันหล่อหรือว่า อ่า
เออใช่
หรือว่าเขาหลับตาไม่สนิทหรือเปล่า
เออ หรือว่าเขาแกล้งหลับเปล่า
หลับยังไงอ่ะหลับให้อมยิ้มตลอดเวลา
เออเออ
คุณเคยคุณเคยได้เห็นรูปในโทรศัพท์เขาหรือเปล่าว่าเขาได้แอบถ่ายอะไรคุณบ้าง
เออ ไม่มีไม่มีไม่มี
แสดงว่าคนนั้นไม่เคยรู้เลยว่าไหนแอบถ่าย
รู้ครับ
เฮ้ย
แต่ก็ยอมให้ถ่าย
เอ้
เฮ้ย
ย
คุณหลับแต่คุณรู้อยู่
ที่อมยิ้มอ่ะ
ใช่
เออ
หลับอย่างนั้นแล้วก็เปิดตาข้างนึง
โอ้โหไม่เห็นเลยมั้ง
เออชอบมันชอบแบบซีนเขาหลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาเผลอๆอะไรอย่างงี้
อืม อืมใช่
หรือว่าหลับก็หล่อตื่นก็
อืม
ดู
หล่อ
ดูเป็นเด็กน้อยดี เพราะเวลาตื่นอ่ะจะแบบจะดื้อ
อ่
อ๋อ
ชอบซนอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
า เขาเป็นเด็กน้อยของพี่ไนท์
อืม
เด็กน้อยเด็กน้อย
ใช่ก็ดีใจด้วยที่พี่นายรับมือกันได้
ก็มีภูมิคุ้มกันอยู่ อืมอืม
ดีครับ
เออเขาดื้อยังไงอะคะ
ครับ
เราเขาออกมาเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารักนะ
เขาซนแล้วทุกคนก็รู้ว่าแบบกันเนอร์เป็นคนที่พูดเยอะ
พูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยเออพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย แบบว่าบางทีแบบว่าถ่ายๆอยู่อย่างเงี้ยแบบว่าช่วงพักอะไรเงี้ยก็จะแบบมีมีมคือกันเนอร์แบบร้อยมีมแบบว่า ช่วงไหนที่แบบ TikTok แบบว่าติดเทรนด์อะไรอ่ะคือกันเนอร์อะแบบว่ารู้หมดเลย
อืม
อ่า
อืม
ใช
ดาว TikTok ท่านหนึ่ง
่
ก็ในซีนไม่ค่อยได้พูดอะครับมัน
ใช่เขาเคยบอกว่าแบบ
มันมันอัดอั้นอะ
ในซีนเขาไม่เคยได้พูดเลยเขามันก็เลยอัดอันแบบว่า
ใช่
อ่ะมีอยู่วันหนึ่งที่ผมกลับกับเขาแล้ว วันนั้นอะเหมือนเขาแทบจะไม่ได้พูดเลย
ครับ
เขาก็เลยเปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงตลอดทาง เพราะว่าเขาอยากระบายแบบพูด
มันเก็บกดเนาะ
เขาเก็บกด
ทั้งวันอะไรอย่างงี้ปล่อยมานิด
เออ
อืมเออไม่เป็น
นึง
ใช่
ตัวเองเลยอ่ะเออไม่ใช่อ่ะ
เออ
เออมีซีนต่อไปแบบ request ไหมว่าขอผมพูดบ้างอะไรอย่างงี้
เออน่ารักดี
เคยพยายามขอพี่ติแล้วครับแต่พี่ติบอกว่าไม่พูดดีกว่า
เขาแบบว่าเออ
สงสารเนาะ
เคยเสนอแล้วแบบว่า
อืม
อย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมอืม
ใช่
ดีแล้วพูดน้อยเราจะได้คลิปหล่อไง ใช่คลิปหล่อ
ไม่ใช่
เป็นบุคลิกที่แบบเรียบร้อยดูหล่อดู
โอ้โห
เอออะไรอย่างงี้อยากให้พูดเชียว
อย่าได้ชมเชียว ก็รู้อยู่
เอออ่ะแล้วมีแบบเด็กเมาส์ใครแบบในกองอะไรอย่างงี้ไหมแบบ
ไม่มี ไม่มีเลยจริง
ทุกคนน่ารัก
ๆ คือในกองทุกคนนิสัยดี
ไม่มีใครโดนกันเนอร์แกล้งเลย
มาก ทุกคนดี
อ่ะมีอยู่อ่ะเอาคนแบบว่านินทาคนอื่นบ้าง
เราปรึกษากันก่อนแล้วจะได้เมาเออ
ไม่ก็พูดถึงคนอื่นไง
อ๋อโอเค
ปรึกษากันก่อน
เนอะเออ
โอเคได้
อ่ะแบบว่าอย่างเดทดีกว่าเออเดทเขาก็จะมีความแบบ
อ่า
คือขี้กวนเหมือนกันนะแบบพอๆกันนะแต่ว่าเดทเขาจะมีแบบ ชอบมาจักรจี้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เยอะอยู่อืมแล้วก็มีอยู่ซีนหนึ่งซึ่งยังไม่ถึงหรอกยังแบบว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นหรอกแต่ว่าเป็นซีนที่เดทต้องหลับแล้วแบบว่าผมแบบ
อื ม
คือเดทหลับใช่ไหมคือในซีนนั้นอะเดทต้องหลับ แต่ว่าเหมือนมันหลับจริง แบบว่าหลับ <laughs> เลยจนเขา action แล้วมันเผลอสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วมันต้องหลับอยู่แล้วแบบลืมตาตื่นแล้วมันก็นึกขึ้นได้ว่าอุ้ยเขาเริ่มถ่ายกันยังวะแล้วมันก็แกล้งหลับต่อ <laughs> คือเดทมันแบบว่าชอบไหลหลับอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมซีนนั้นใช่ไหมซีนนั้นใช่ไหมอืม
ใช่สิ่งนั้นยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ใช่ใช่ก็พูดไปงั้นแหละซีนนั้นเลยจำก็จำไม่ได้หรอก
เนี่ย spoil แล้วนะ
ก็ถามว่าซีนนั้นใช่ไหม
เออแอส spoil spoil หนึ่ง
คนเราจำไม่ได้
ครับ
อากันเนอร์แบบมีอะไรพูดถึงไกด์บ้างอะไกด์
อ่ะไก่ไก่
พี่ไก่เหรอไม่ไม่มีอะไรครับอืมพี่ไก่ดีพี่ไก่หล่อเท่ใช่กล้ามใหญ่
แต่นอนเก่งแต่นอนเก่งมาก
เรื่องเรื่องนอนกันคิดว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอืมกันคิดว่าพี่นายเขาต้องเออพี่พี่ไก่เขาต้องนอนให้ครบเออสี่สิบแปดชั่วโมงต่อวัน
หรอ
โอ้โหเอาเวลาไหนถ่ายซีนนะคะ
เออ
เอาเวลาไหนเข้าซีน
เขาน่าจะฝันมากกว่าใช่อืม
อืม
ไม่ค่อยอยากจะเมาเท่าไหร่ครับก็
นี่ขนาดไม่ค่อยนะ
กางเก้าอี้สนามเสร็จแล้วก็นอนเลย
<laughs> จริง
อืม
เออเรามีแบบ
เรียกไปกินข้าวก็ไปเลยน้องพี่อยากนอน
เออบางทีก็รีบกินแล้วก็รีบไปนอนต่อเออเออเออ
ต้องชาร์จพลัง
ใช่ชาร์จพลังชาร์จพลัง
ดีครับดีดีดี
เออในกองใครเป็นคนแบบชอบสร้างมีมอะไรอย่างนี้ไหมนอกจากกันเนอร์หรือว่ากันเนอร์โดดมาเลยคนเดียว ยกให้ MVP
ความ talking nonsense อะเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะพูดไปเรื่อยมีใครพูดไปเรื่อยอยู่บ้างอะพี่ไนท์
ไม่มี
ไม่มีนะ
จริงปะเนี่ย
ไม่มีนะ
อืมแต่มีมเยอะจริงอยู่ใน TikTok อ่ะพี่
เออมีอ่ะคือกันได้คนเดียวเลย
อืม
อ่าแล้วแล้วพี่พี่แกเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ๋อพี่แก๊ปเหรอครับอุ๊ยพี่แก๊ปเป็น
น่ารักไหม
รุ่นพี่มหาวิทยาลัยกัน
เออเด็กเค
ใช่
แต่เขาเป็นมารหัวใจ
ยู
เด็กเด็กมอเกษตรเหมือนกัน
เรานะ แต่เขาเป็นมารหัวใจเรา
ใช่เขาเขาเขาจะมาแย่งคนนี้ไปจากผม
เออ
เขาจีบแฟนเรา
เออเขามาจีบคนของเรา
เออ
ใช่ไหม
นะ เราทำไง
คือคนอะไรอ่ะรู้นะว่าคนอื่นมีแฟนแต่ก็แต่ก็ยังอยาก
เออ
เออหรือว่าเป็น feel แบบ
เออ
เขาชอบมาจีบแนคุณแล้ว
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
เออเออ
แต่นี่ไม่ได้แอบมองอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือพยายามที่จะแบบแย่งมาจากทันเลย
เออ
อืมแต่
แต่ว่าแต่ว่าคิงก็เด็ดเดี่ยวไงไม่แบบไม่ยุ่งเลย
เออแล้วเราห่วงเวลาห่วงแฟน
อ๋
เอ
เราไหม
อแล้วแล้วไอช็อตที่ไปทำท่าหัวใจกับเขานี่เรียกว่าเด็ดเดี่ยวปะ
อ
เออ
ไม่ก็คือแบบว่าบัตรจะได้ขายออกไงทำเพื่อทำเพื่อค่าย
เอาแต่
อ่ะเขาทำเพื่อผลประโยชน์
ใช่ใช่ไหมครับทุกคน
ทำประโยชน์
ไม่อย่างนั้นบัตรมันขายไม่หมดเนาะเออ
แต่แต่หลังจากซีนนั้นเขาก็เด็ดเดี่ยวแล้วก็
อืมเด็กอยู่
ใช่
เออเด็ดอยู่
เออ
อืม
ว่าเขาเลือกเรานะ
แม่เรื่อง
อะไรเด็ดเหรอครับ อะไรเด็ดเหรอ
เรื่องเรื่องเด็ดเดี่ยวก็ก็พอรับได้ครับ แต่ว่าเรื่องเด็ดอยู่นี่ก็มันตั้งนานแล้วครับอืมมันก็เด็ดมาตั้งนานแล้วเนาะ
เออ เหรอ
แล้วยังไงเขาถึงไม่ติดใจใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
เออใช่ไหมล่ะ
ติดใจเลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
คือคิงรู้ไง
เราติดเขาหรือเขาติดเราเอางี้ดีกว่า
ก็ติดทั้งคู่แหละ
เออ
แต่คุณกันเนอร์ค่อนข้างจะแบบว่าฝังใจกับซีนนั้นอยู่นะ
ผมฝังใจครับ ฝังแบบฝังเลย ถ้าเป็นไปได้อยากฝังยุดลงไปในดินตอนนั้นเลย
ทำไมอาเล่าให้ฟังนิดนึงทำไมถึงต้องอยากฝังเขาลงไปขนาดนั้น
คือพี่แก๊ปเป็นคนที่เล่นได้ละเอียดมากในเรื่องของความกวน ความทำให้เราหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบการแสดงสีหน้าที่
อืม อืมใช่
แบบ
อ่าอ่า
เออเออเออ
แบบนี้จริงๆไหม
ใช่จริง
ขนาดนี้แล้วเหรอ
อะไรอย่างนี้
เหมือนเราอินในบทเขามากกว่าเขาอีก
พี่แก้วขนาดนี้เหรอ
อ่ะ
นะเนี่ย
จำจำไม่ได้แต่ว่า
อ่ะแต่ว่าประมาณนี้
อ่ะประมาณนี้
เขาแบบเล่นสายตาเก่ง
จำบทตัวเองได้ไหม
เออใช่
จำบทเขาได้เยอะกว่า
นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกหมั่นไส้ครับอืม
อืม
แต่แต่กันไม่ได้หมั่นไส้พี่แก๊ปนะกัน
เออ
กันแบบกันรัก
เออ
แต่นอกจอเราก็รักกันดีเราพี่น้อ่งกันอะไรอย่างนี้
พี่แก๊ปนะครับ ใช ใช่นอกจอเรารักกันดีครับผม
อืม
เออถ้าสมมติว่านอกจอในชีวิตจริงเขามาจีบแฟนเรานี้เราทำไง
อืม คงไม่หรอกมั้ง
มีไหมจะมีแบบหัวมาออกนอกหน้าอะไรมีไหมเฮ้ย
ไม่มีหรอกใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนี่ยเขารับปากแล้วไม่ม
ไม่มี ไม่มี
ี
เอาพูดอย่างนี้แสดงว่านับเป็นแฟนเหรอเป็นอะไรกันคะ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าสมมติมันเป็นไม่มีไม่มี
อ่าแล้วเป็นอะไรกัน
อ่าไม่มี
เออไม่มี
เอาข้ามไปอีกเรื่องหนึ่งเลยดีกว่าครับ
อ่ะข้อคำถามต่อไปดีกว่า
อ่ะมาถึงครึ่งทางแล้ว EP ต่อไป
ครับ
spoil ได้ไหมว่า มันจะต้องเข้มข้นดุเดือด ขนาดไหน
อืม
อ่า
ที่แฟนๆจะต้องแบบว่าห้ามกระพริบตาเลย
ครับ อืม EP ที่แปดใช่ไหมฮะ EP ที่เก้า
เก้าเขาก็ ทำมืออยู่
โอเค
นับเลขถูกไหม
เขาทำมือ
เห็นทำมืออย่างนี้
เขาทำมืออยู่อยู่
อ๋ออ๋อ
เอาไปซื้อก็
คือคือข้างหลังพยายามที่จะกระซิบบอกเราอยู่นะ
พอ EP เก้าเออ
EP ที่เก้า ครับ
ศึกสังเวียนทมิฬ
ศึกสังเวียนทมิฬ
อืม ก็
เขามี keyword นะ
สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า EP 9มันคือเริ่มแบบอีเวนต์ใหญ่ของเนื้อเรื่องนี้
อ่า
อืม มันคือทุกคนจะได้รู้แหละ ว่าตัวละครแต่ละคนน่ะมีปมอะไรกันบ้าง
ใช่
เออ
ก็จะได้รู้ว่าใครดีใครไม่ดี ใครหลงเชื่อคนผิดอืม
เออ
แฟนคลับเชียร์ใคร คนนั้นก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะ
เออ
เออ
ใช่แล้วก็
ใช่
ทุกคนเห็นว่าแบบตอนเนี้ยในเนื้อเรื่องอะตัวละครทุกคนเริ่มแบบลงเหวอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่า EP เก้าอะคือมันดิ่งสุดๆเลย
เราไปได้ลึกกว่านี้อีก
ใช่ ก็อย่างที่ผมบอกมันคือแบบ
ใช่
มันคืออีเวนต์ใหญ่ของเนื้อเรื่องนี้แล้วอะที่ทุกคนจะได้รู้อะอืมก็เลยแบบว่า
อืม
มันคือสงครามประสาทนิดนึงด้วยนะเอาจริงๆ EP เก้าอะอืม
ครับ
ใช่ครับ
แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังต้องให้กำลังใจกันต่อไปเพราะว่า
มีลง
อุปสรรคเยอะมาก อุปสรรคเยอะสุดๆ คือเอาจริงๆนะ ถ้าชีวิตคนจริง ๆ อ่ะ อยู่ในซีรีส์เรื่องเนี้ย
อืม
เราคบกันตั้งแต่ EP สามใช่ไหมครับยาวไปจนถึง
อืม
EP สองอ่ะ ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้อ่ะ คือสามารถที่จะจดทะเบียนสมรสแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนตายได้เลยอ่ะ
มันคือบทพิสูจน์ความรักไงเออ
ใช่คือปัญหาทุกอย่างมันถาโถม
ว่าแบบว่า ใช่ว่าแบบปัญหาใหญ่ขนาดเนี้ยจะผ่านไปด้วยกันได้ไหมเอ
ครับผม
อ ใช่ครับอืม
แล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงกับ การเปิดดู EP เก้า
ก็
มีกระดาษซับน้ำตาไหม
เออ
ไปซับน้ำตาไหม
ต้องเตรียมอะไรไหม
อืม ไม่อยาก spoil แต่ว่าเตรียมหมอนไว้สักหน่อยก็ดี
spoil เถอะ spoil เถอะ
อืม รู้รู้ป่ะว่าหมอนมันใช้ได้หลายอย่างมาก เอาไว้จิก
เออ เอาไว้ทุบ
เออเอาไว้ทุบ เอาไว้กรีด เอ
เออ
อ และที่สำคัญถ้ามีหมอนอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอครับทุกคน
เออ
มันต้องมีนวมด้วย
ใช
ใช่ไหม
่ ใช
เอ่อ เพราะว่า signature ของเรื่องนี้เนี่ย มันก็คือ น็อกเอาท์ก็คือนักมวยนั่นเองครับทุกคนนี่เล
รู้ เออนวมของน้องเอาเออ
ยเออ
อยากคืออะไรได้ให้ร่วมกิจกรรมที่วีที
คืออะไรคะ
อ่า
ใช่
อ่ามันคือนวมที่แบบเอาไว้ฮอป เออ แบบเวลา ใช่
เอาใครเราก็ใส่แล้วก็ต่อยเลย
เอาไว้กัด
เอาไว้กัดแล้วก็เคลือบฟลูออไรด์ด้วย เออเอาไว้กัดได้จริง
ใช่ ทำให้ฟันแข็งแรงครับ แล้วก็พร้อมฟันคนอื่นได้ตลอดเวลาเอ้ยไม่ใช่
ๆเออไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
ทำยังไงแฟนถึงจะได้ไปครอบครองทางนี้
อืม
ก็จะต้องสมัครเอ่อ VIP ของ WeTV ครับ แล้วก็เข้าร่วมทุกกิจกรรมของ WeTV ครับ
ใช่
ใช่ไหมครับอ่าถูกต้อ่
ใช
งเออ
ใช่ใช่ ไม่อย่างล่าสุดที่เราไลฟ์ไปอ่ะ เรามีกิจกรรมให้เล่นอ่ะแล้วเราก็แจกนวมด้วยนะ
ใช่ครับผม
ใช
แล้วก็เป็นนวมที่มีลายเซ็นของพี่ไนท์แล้วก็ของกันด้วย
่ พวกเราอืม ก็อยากจะให้ร่วมร่วมกิจกรรมของ WeTV ต่อไปเนาะแบบว่าเราจะได้แจกนวมนี้กัน
ใช่ครับ ดีเลย เยี่ยม
อ่ะอ่ะแกะให้ดูหน่อย
อ๋อแกะให้ดู unbox นะครับ
เออสาธิตสาธิตให้ดูหน่อย
สาธิตถ้าสาธิตไหนร่วมสาววายเป็นไงคะ
อืม
ไหน
มันกัดได้ ยังไงสาธิตให้
unbox unbox
unbox unbox อ่า
อ่า
เปิดเข้ามาข้างในก็จะมีนวมนะครับ โอ้โหซีลไว้อย่างดีเลยนะครับ ผม อันนี้เป็น
นมสีน้ำเงินมีสองสี
แบบฆ่าเชื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
มีสองสีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงิน
ใช่ อันนี้เป็นสีน้ำเงินของทันเองนะครับผม โอ้ นี่
อ่าสาธิตใส่ให้ดูหน่อยค่ะเราใช้ของจริง
ก็มี ปักโลโก้นะครับผม ปักโลโก้คำว่า
knock out
knock out มันน็อกล็อกหัวใจแล้วข้างบนเป็น WeTV Original นะครับผมให้สังเกตตรงนี้ให้ดีเลยนะครับ
อืม
WeTV Original ตัวนี้แปลว่าเป็นของแท้แน่นอน 100%นะครับผม
เออ
นี่เลยวิธีการใส่นวมง่ายมากเลยครับผมทุกคน
ขายของเก่งมาก
อ่า เพียงแค่ถอดแหวนนะครับออกนะครับผม อ่า เสร็จแล้วก็เอามือยัดเข้าไปเลยนะครับผม
เออ
นี่เลย ครับผม
เออ
อ่า ถ้าคุณถ้าคุณมีแฟนเนี่ยแฟนก็สามารถใส่ให้เราได้อย่าง
อ่าสมมติว่าเราฮอปแล้วเราทำยังไง
เออมันใส่คนเดียวไม่ได้
นี้นะ
ต้องมีคนข้างๆคอยใส่ให้
ใช่
คนโสดก็จะยากนิดนึง
นี่ ใช่ครับ คนโสดมันยากอยู่แล้ว ใช้ชีวิตยาก ใช้ชีวิตยังไงเอ่ยคนโสดอ่ะ โอ้ไม่ได้นะ
เออ
นี่ทุบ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 
อ่ะเวลาเราฮอปเราทำยังไง
เอาเวลาเราฮอป
พอเราใส่แล้ว
เฮ้ยฮอปเองดิ เออหรือว่าแบบที่จริงแบบไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ใช่
ถือเอาไว้แบบคอยกอดตอนดูก็ได้
ใช่ครับ แต่ปกติการจะชอบทุบมากกว่า
สมมติว่าเราสมมติว่าเราเจอพี่แก๊ปทำไง
เออ
พอเราฮอปแล้วใส่นวมแล้วเราทำยังไง
โยนเลยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แก๊ปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับอืมอ่าแล้วแล้วพี่นายฮอปยังไง ปกติ
ฮะเวลาพี่หอมพี่ก็แบบจิกจิกแล้วก็แบบ
ให้น้องไนท์สาธิตซิเวลา
อ๋อจิกใช่ไหมครับ
เอ อจิกแต่ว่ามันแบบมันเคี้ยวอ่ะ
มันเคี้ยว
เออ มันเคี้ยว
อ่า
ถ้าเราไม่มีนมนี่เราสามารถกัดตัวข้างได้ไหมถ้าเราหมั่นเที่ยว
กัดได้ครับ แต่ว่าอย่าอย่ากินก็แล้วกัน
เอ้ยอุ๊ย
อ่ากินไม่ได้เนาะคนข้างๆกินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กัดได้อย่างเดียว
กินไม่ได้ ครับเอาใส่เอาใส่ครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้นะครับ พี่นายจับละโอเคเดี๋ยวกันเอากลับบ้าน
เอากลับบ้านเลย
เฮ้ยขอทางวีทีวีหรือยัง
ฮะ
คุณจะไม่ให้แบบคนอื่นได้จับหน่อจากพี่ไนท์เลยเหรอ
เออเออได้จับบ้างหรอ
ไม่ได้
ห่วงหน้าดิ
แรงแรง
พี่นายได้แค่เซ็นอย่างเดียว
ห่วง
อ๋อ
เออ อันนี้พี่นายจับละมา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 เดี๋ยวอันนี้กันเอาเก็บกลับบ้าน
อ่าเก็บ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  เออดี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 
เก็บกลับบ้านเลย
โอ้จะไปพักกล่องเขาทำไมอ่ะ
ไม่เอาพี่ไนท์กลับไปง่ายกว่า
เออ
เอาพี่ไนท์กลับไปแทนง่ายกว่าไหม
ถ้าอย่างนั้น ฝากแฟนๆ
เออ
อืมพี่นายเขาก็อยู่กับกันตลอดแหละ
ร่วมกิจกรรมแล้วก็ติดตามซีรีส์นะคะว่า
โอ้ย อืม
ยังไงต่อไปจะเป็นยังไงความรักของคู่เราทั้งสองคน
ครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับผมมีทั้งหมด 12 EP
ครับผม
ครับ ติดตามได้ในแอปพลิเคชัน WeTV นะครับผม แล้วก็ www.vtv.vip ครับ
ครับก็รับชมพร้อมกันนะครับ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทาง WeTV ครับ แล้วก็ VIP เนี่ยสามารถดูได้ล่วงหน้าหนึ่งตอนครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นแล้วก็ในเรื่องเนี่ยกำลังเข้าสู่อีเวนต์ใหญ่ของเนื้อเรื่องนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละคร เพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยสำคัญกับเรื่องนี้มากครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ฝากนวมด้วยนะครับผมโอเค
ครับ กลับด้าน
ทีวีเล็กวันนี้ขอเสนอนวมเสียว อุ้ยพูดได้หรือเปล่า แต่ว่ามันเขียนมาอย่างนี้อะเราก็อ่านตามนั้นอ่ะทุกคน
ไอ้ขออีกรอบสิว่า
เออ
ชื่ออะไรนะคะ
ทีวีเล็กวันนี้ขอเสนอนวมเสวนะครับ นวมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเสียวไปพร้อมๆกันนะครับผมตัวนวมเคลือบฟลูออไรด์นะครับผมช่วยทำให้ฟันแข็งแรงด้วยครับ
ขายตรงมาก เก่งมากสุดยอด